อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Bung Burapha นะครับผม นี่ก็เป็นวันครบรอบสามปีของ Bung Burapha เนาะวันนี้เขาเปิดให้ ค่าคันเบ็ดฟรีนะครับผมไม่ต้องเสียเงินเลยนะ แล้วก็ถ้าบ้านเนี่ยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ากว่าเทปนี้จะออนก็ ผ่านไปแล้วนะ <laughs> เอาไว้ปีหน้ามากันใหม่นะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูวันนี้บ้านเต็มนะยี่สิบกว่าหลังใช่ไหมยี่สิบยี่สิบเท่าไหร่นะ ยี่สิบเอ็ดหลังเต็มหมดนะเต็มมาล่วงหน้ามาสองอาทิตย์แล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปตกแพหลังเหมือนเดิมนะครับวันนี้น่าจะเจอนานานักตกปลากันเยอะเลยเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างหลังแล้วกันไป สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน โวยวายไว้ก่อนนะเรา อ้าว ฮะ ใจง่ายอะดิ <laughs> อ้าวทีมงานจ่าชัยมากันแต่เช้าเลยนะครับนี่อ่ะเฮ้ยเสื้อใหม่อ่ะเนี่ย อ๋อ สวยงาม มาแต่เช้าเลยทำไมถึงมาแต่เช้าครับวันนี้
ตัวที่เต็มครับ
อ๋อกลัวที่เต็ม แต่แต่เต็มที่นะครับวันนี้ <laughs> นี้เราก็ ตีไม้แรกไปแล้วนะครับวันนี้เอา เหมือนเดิมนะ Maxel เลขหกสิบสิบเป๊ปซี่นะแล้วก็ ดักเน็ต พี สี่แปด มาเล่นนะครับตีไปแล้วนะเมื่อกี้นั่งกันเหงาๆนะยังไม่เขามาก่อนเราแป๊บเดียวเองแต่ว่ายังไม่มีใครได้นะก็เลยบอกว่า ใครเอาปลาตัวแรกขึ้นได้นะปลาบึกตัวแรกขึ้นได้ให้ร้อยหนึ่งนะตีกันใหญ่เลยเอาเรามาดูจ่าชัยกันนะครับนี่ แต่ว่านะครับจ่าชัยเขาอาจจะไม่ค่อยมีประสบการณ์เขาเลยลากไอ้วัน
ประสบการณ์น้อยครับ
ประสบการณ์เนาะ โอ้คนนี้ระดับปรมาจารย์แล้วนะ ตามไปดูคลิปที่ไปบึงสำราญนะคนนี้เยอะไปสามสิบกว่าตัว วันเดียวเยอะสามสิบกว่าตัวแทบตาย เข้าปากหัวบากมาด้วย ฮึบหย่อนโอ้โห อ้าวโอ้โหเอาตัวแรกนี่เอาไซส์เลยนะฮะ
เอาตังค์ด้วย
นี่เอาให้ครับหนึ่งร้อยบาทรับไปนะครับอ่าเดี๋ยวปลดปลาแล้วปล่อยน้องนะครับอ่าเดี๋ยวหาว่าเราพูดเล่นนะครับโอนจริงเปิด คิว อาร์โค้ดเลยฮะ อ้าวโอเคโอนเรียบร้อยหนึ่งร้อยบาทนะครับจ่าชัยรับไปนะครับอ้าวโอเค หาอะไรเล่นต่ออยู่วะ
อะไรต่อ
อยากเสียตังค์อ่ะไม่ใช่ฮะอยากทำท่าว่าได้ตังค์ตัวเองอ่ะแม่งไม่ได้ก็ที เอออยากได้ตังค์ตัวเองอ่ะแต่ไม่ได้
ทิ้งเบ็ดเลยอ่ะไม่เอาตังค์ไม่เอาเบ็ดเลยอ่ะ
โอ้ทิ้งเบ็ดเลย ไม่เอาเบ็ดกลับเลยนะครับ อ้าวชั่วโมงหนึ่ง ปลาใหญ่สุด นะช่างตรงตาช่างนี่เลยนะเข้าปากนะ
ชั่วโมงหนึ่งปลาใหญ่สุด
อ่าสิบเอ็ดโมงนะครับ
รางวัลรางวัล
หนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับหาปลาใหญ่กันมาเอาเริ่มครับ เอาสู้เขานะเด็กๆสู้เขานะครับทุกคนเอาฝั่งนู้นสู้กันนะ
ตัวแรกนะครับเอ้ยปลดปลดปลดไหมปลดปลดปลด
ทำหนึ่งอ่าตัวแรกนะ กดก่อนครับ
ชุบเข้าปากครับตัวนี้
ขึ้นขึ้นมาเอาแต้มไว้ก่อนนะ
เอาก่อนครับ
เอาแต้มก่อนนะอ่าห้าจุด ห้าจุดห้าจุดแปดห้านะครับผมอ่าห้าจุดแปดห้านะเซตไว้ก่อนนะออกมีรางวัลหน่อยนะจ่าชัยเยอะอีกแล้ว โอ้โห เมื่อเช้าถามบอกยังไม่ได้เลยยังไม่ได้พอตั้งรางวัลหน่อยเอาเลยนะโอ้โห ปลาเขารอรางวัลนี่เอง นะฮะไซส์เป็นไงฮะตัวนี้ไซส์เป็นไงเอ่ย โอ้โห อันนี้ลาย
พูดของมึงอะรีบเก็บเลย
ลายกรุ๊ปห้าลายกรุ๊ป ลายกรุ๊ป
เรียกไงไม่ได้เจอกันนานไง
อ่ามีอะไรต้องคุยกันนะ
มากับปาล์มช่างไง
อ่าตามไปดูกันนะครับผม ของจ่าชัยนะครับตัวนี้ ฮึบและ และเฮ้ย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 
อย่าเพิ่งดิ้นใจเย็น ห้าโลหนึ่ง
ห้าจุดหนึ่งนะครับผมอ้าวตกนะครับตัวนี้อ้าวมาอีกตัวแล้วนะอีกตัวตัวนี้ว่าไงฮะ ตัวนี้ว่าไงครับ ไงฮะตัวนี้โอ้โหใส่น้อยเลยนะฮะ หวายด้วยนะฮะน่าจะไม่ได้ช่างนะตัวนี้
แล้วลากค่อยๆลากเลยนะเหมือนปลาใหญ่เลยอ่ะ
ของเรายังไม่เอาเลยอะไรวะ ยังไงครับจ่าชัยครับยังไงฮะ
ยังไม่ถึงห้าโล
โอ้ยไม่ถึงนะ
ตัวนี้ไม่ไม่ถึง
ไม่ถึงแน่นะครับหาใหม่ครับหาใหม่
อยู่ไหน
เอ้ยตึงเปี้ย ครับ
เจ้าของไม่รับไงเจ้าของไม่รับ
เอ้ยโอ้ยเกินเนี่ยช่างเนี่ยเกิน วู้ โอ้โห โอเคขอบคุณครับเอาเดี๋ยวเราไปชั่งกันฮะ โอ้โหตัวนี้นี่คือแบเบอร์เลยอะ ตัวนี้คือ นิ่งลูก สิบจุดแปดห้าฮะโอ้โห อ้าวโอ้โหทำไมเงียบๆฮะทำไมเงียบๆ <laughs> อ้าวโอเคขอบคุณครับเดี๋ยวรบกวนปล่อยให้ด้วยนะขอบคุณมากครับ ฮะแต่ว่า เราไม่เอาตังค์นะแต่เราเอาตั้งไว้ที่ สิบจุดแปดห้า นะครับตอนนี้ <laughs> ปลาใหญ่อยู่ที่ สิบจุดแปดห้า นะครับ อ้าว <laughs> เผื่อจะไม่ต้องเสียตังค์มั้งไง
เป็นบ้านชิงยาวไหม
อ้าวเรามาดูตัวนี้ครับตัวนี้ตึงนะตัวนี้ตึงตึงอีกแล้วนะฮะ ดูว่าเขาจะขึ้นมา
ดูนี่จะทำลายสิบโลได้ไหม
อ่า มาถีบเราลงหรือเปล่าเนี่ย แล้วเป็นยังไงฮึบ อ้าวโหยังไม่ได้นะฮะโอ้โหเป็นไซส์เล็กอยู่นะครับตัวนี้ เอามาเนี่ยเขากินกันทุกคนแล้วเนี่ย
เขินเลยพี่พูดอย่างนี้ได้ไงไม่บัก ไหนวะ ไปไหนเล่นเลยเล่นเลย
อ่าครับเรามาดูตัวนี้กันนะเป็นยังไงบ้างครับตัวนี้ มีไซส์หรือเปล่ามีไซส์หรือเปล่าตัวนี้ จะขึ้นมาทับสิบโลเราได้ไหม
เลยสิบโลไหม
ทับไหมทับไหม
อุ้ยหลุดโอ้ยปลาอุ้ย
เอ้า โอ้โห เอ้าปลาอุ้ยเสียเสียใจด้วยนะคร่ับมา
แม ไม่งั้นแม่ไม่งั้นชนะพี่ตัวไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยปลายังไม่ขึ้นจะชนะกูเฉยเลย
ไอตัวที่มึงขึ้นเนี่ยคือตัวใหญ่ตัวใหญ่แล้วไปหลุด
อีกสี่นาทีสุดท้ายนะครับเรามาดูกันนะฮะจะขึ้นมาทับทันหรือเปล่านะฮะขึ้นมาทันไหมอ้าวรอคุยแล้วด้วย เอาแล้วครับเอาแล้ว ฮึบแล้ว
เอ้าสายใครเอ่ย
เอา ของของน้า
เออโดน
ถึงไหมถึงไหมถึงไหมตัวนี้ เฮ้ยได้ช่างนะได้ช่างนะได้ช่างเอาเอาเอาคว้าหางขึ้นมาช่างนะครับคว้าหางขึ้นมาก่อนตัวนี้ เป็น โอ้ไม่ถึงนะฮะ หกจุดสาม นะครับผม โอเค หมดเวลานะครับผม สิบเอ็ดโมงหมดเวลาแล้วนะครับปลาใหญ่นะครับหมดเวลานะฮะ อ่าชั่วโมงต่อไปครับชั่วโมงต่อไป เอาเล็กสุดครับเล็กสุดนะปลาบึกนะปลาบึกเล็กสุดนะฮะ อ่าปลาบึกนะปลาบึกเล็กสุดนะหนึ่งชั่วโมงนะครับ <laughs> ปลาบึกเล็กสุดนะใครได้เอาเลยเอามาชั่งนะฮะ แล้วก็ กระโห้ไทยนะใครเอากระโห้ไทยขึ้นมาได้แจกร้อยหนึ่งทั้งวันนะครับ กระโห้ไทยนะไม่เอากระโห้อินเดียนะ กระโห้ไทยนะครับแจกเลยนะเอาเล่นกันต่อฮะ กินอีกแล้วนะ โอ้โห ปลาซ้ายครับปลาซ้ายเท่าทีนะครับ ฮึบ ปลาเล็กสุดนะของเรา ขึ้นไว้ที่ นี่นะครับ ห้าโลเก้านะครับผม
ไอ้
ตั้งไว้ก่อนนะ
แขนเลยอ่ะ
ปลาเล็กนะครับขึ้นที่ห้าโลเก้าก่อนนะ อ่าใครเล็กกว่ามาทับนะ อ่าตอนนี้เล็กสุดคือห้าโลเก้านะฮะเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กัน <laughs> ตึงนะตัวนี้ตึง
ทีต้องการเล็กๆมาใหญ่ๆ
อ่าน่าจะใหญ่อยู่นะเดี๋ยวมาทับกันนะเดี๋ยวดูนะ อ่าครับเขาขึ้นแล้วฮะเขาขึ้นมาแล้ว
เนี่ยทีต้องการเล็กๆมา
อ่าดูสิลุ้นนะ จะทับห้าโลเก้าของเราไหมนะฮะ ขึ้นช่างแล้วเป็นไงฮะช่างแล้วฮึบฮึบ ห้าโลเจ็ดห้า
เล็กกว่า
โอ้โห เล็กกว่านะครับผมห้าเจ็ดห้านะครับตอนนี้ปลาเล็กอยู่ที่ห้าเจ็ดห้านะฮะ ดูเดือดฮะคันนี้กินอีกคันนะครับคันสปินนี่อีกคันหนึ่งนะฮะ อ่านะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เอาเดี๋ยวปากปลดปลดก่อนครับปลดก่อนเอาแล้วเดี๋ยวช่างนะเอาครับรีบขึ้นมาช่างนะ เอาละสกอร์อยู่ห้าเจ็ดห้านะครับโดนถีบไหมโดนไหม
น่าจะ สาม
สามโลแปดครับโดนถีบไปแล้วนะครับ ห้าโลเจ็ดแป๊บเดียวเลยนะโอ้ขึ้นมาถีบกันแล้วนะ เอาหากันต่อนะฮะ ปลาเล็กสามโลแปดนะครับตอนนี้ปลาเล็กสามโลแปดนะครับ
ปั้นเหยื่อไม่ทันเสร็จเลย
ปั้นเหยื่อไม่เสร็จเลยโดนทับซะแล้วนะครับอ่ะมาสนุกกันต่อฮะ อ่ะเรา เล่นปลาเล็กกันอยู่นะเราเล่นปลาเล็กอยู่นะ โอ้โหโกงงงเลยนะ แหมเมื่อกี้รอบรอบปลาใหญ่ไม่ได้อย่างนี้นะ อย่างนี้รอบปลาเล็กนะฮะแต่ละคนเราขึ้นมาไซส์ตึงๆกันทั้งนั้นเลยนะ โอ้โห โอ้โหไซส์นี้
เขาไม่เล่นกันแล้ว
โอ้โห
เขาเลิกเล่นแล้วนะ
เอาอะไรนะ
เขาเลิกเล่นกันแล้วปลาใหญ่อ่ะ
ได้ ได้แค่ถ่ายรูปอะไซส์เนี้ย โอ้โหตึงเลยนะไซส์นี้ ไซส์ยี่นะไซส์ยี่สิบกว่านะตัวนี้โอ้โห
ถ่ายรูปเปล่า
เฮ้ยโอ้โหฝั่งฝั่งนี้ก็เยอะฮะแอบเยอะเบาๆนะ โอ้โห
หัวเชื้อดีครับ
เอ้ยโอ้ จุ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  เฮ้ยโอ้โหเอาอีกแล้ว
เร็ว โอ้โห
หลุดโอ้ยไซส์น้อยด้วยนะตัวเล็กด้วย
เดียวเองอ่ะ
ตัวหน่อยเดียวเองเอาโหเสียดายนะเสียดายนะ
ว่าเล่นเบาๆเลย
โอ้โหหลุดซะ
โอ้โหอุตส่าห์ค่อยๆเล่น
อ่าเสียใจด้วยนะครับ เอาครับเรามาดูตัวนี้กันนะฮะเรามาดูตัวนี้กัน ตัวนี้ยังไงครับตัวนี้ยังไง โอ้โหฮึบ
ปั๊มดิปั๊มดิ
เฮ้ยถ่ายรูปให้น้องหน่อยเฮ้ย
ฮึบ เฮ้ยเอาเบาเบาเดี๋ยว
แล้วนับ
เบาเบาใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออถ่ายรูปให้เขาหน่อย
เอ้ยเดี๋ยวไม่ขึ้นเด้อ ครับไซส์โอ้โหตัวนี้โอ้ยไซส์ตึงเดียวตัวเบ้อเร่อเลย น่าจะไม่ได้ชั่งนะตัวนี้นะครับใหญ่อยู่นะโอ้โห โอ้ตัวนี้ขึ้นจะขึ้นมาทับสามแปดแล้วหรือเปล่าโอ้ยดูเล็กแล้วกันตัวนี้เหลือเท่าไหร่ตัวนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
จะสามแปดกว่าเลย
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวยังไงยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 สามเจ็ดห้า โอ้โหทีมกันลงนิดเดียวนะครับอ่าตอนนี้ทีมจ่าชัยนะครับขึ้นนำ ไซเล็กนะครับสามเจ็ดห้านะฮะ โอ้โห จุดศูนย์ศูนย์ห้า โอ้โหนิดเดียวนะฮะอ่าเดี๋ยวเรามาดูของเรานะของเรา ให้น้องช่วยเยอะนะครับผมตัวนี้เป็นไง น่าจะเล็กนะ
เออ มีมีมีไซส์อยู่พี่
มีไซส์เหรอโอ้โหไม่อยากได้ยินคำนี้เลยอะ
ตัวนี้ตึงตึงมือครับ
ตึงฮะอ่าเดี๋ยวลองดูนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูของเรากันบ้างนะฮะ นี่ให้น้องช่วยเยอะนะครับพอดีเราต้องถ่ายคลิปด้วยเนาะเมื่อกี้ก็ ถ่ายอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูฮะ โอ้โหแหลดึงเหลือเกินอ๋อมันมีหลายคันมันมีหลายคันนี่หลายคันโอ้โหไซส์เดี๋ยวเราปลดแล้วปล่อยเลยดีกว่านะครับผมตัวนี้น่าจะไม่ได้ชั่งนะฮะไซส์ใหญ่หน่อยนะครับ ยังไงครับจ่าชัยฮะ มันล่ำเลยนะฮะอ่า เหลือห้าทีครับห้าทีสุดท้ายนะฮะปลาเล็กนะ ห้านาทีสุดท้ายนะครับนี่แหละเราต้องแก้เกมนะเพราะว่าซอยหนึ่งเนี่ยเขาถนัดปลาใหญ่ปลาไซส์ใหญ่นะเราต้องแก้เกมเอาปลาเล็กเลยตอนนี้เขาทำอะไรกันไม่ถูกเลยนะ <laughs> ได้กันแต่ใหญ่ๆขึ้นมา
หัวหมุนเลยตอนนี้
เอออีกสี่นาทีสุดท้ายนะครับตัวนี้ว่าไงฮะ เฮ้ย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 มีลุ้นมีลุ้นเอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วฮะมีลุ้นครับเอาแล้วรีบนะรีบนะรีบนะครับ
เอ้า
รีบนะครับ
มานี่ ยกมานู่นดินู่นแล้วมึงจะยืนงงทำไมมึงไม่มาจับ
เอาครับ เอาครับนาทีสุดท้ายแล้วนาทีสุดท้ายแล้วฮะเอาครับปลาเล็กสุดนะปลาเล็กสุดนะครับ จะทับสามเจ็ดห้าหรือเปล่าทับสามเจ็ดห้าไหม เอาครับ
โอ้โหสี่
สี่โลสามนะโอ้ อ้าวฝั่งนู้นดีใจกันใหญ่เลยนะโอ้โห อ่าครับหมดเวลาครับผมอ่า โอเคครับอ่าเจ้าของปลามารับฮะมารับฮะเอ้าโอ้โห
คนเดิมครับ
คนเดิมฮะ โอ้ อ่าเรียบร้อยครับผมอ่าโอ้โห โชคที่สองนะ อ่าชั่วโมงต่อไปอะไรดี ปลาไซส์ว่ะหาปลาไซส์หน่อยว่ะ
ปลาตาปลาไซใกล้เคียง
เอาหกหกโลไหมเพราะห้าโลกว่าขึ้นเยอะ เอาไหมไซส์หก
เอาหกโล
อ่าไซส์หกนะครับชั่วโมงต่อไปปลาไซส์หกโลนะฮะใครใกล้เคียงหกโลที่สุดนะรับไปนะครับผมอ่าเริ่มนะครับ ตัวแรกขึ้นมาแล้วฮะเดี๋ยวเราชั่งนะฮะ
สองเจ็ดน่าจะโลสามกว่า
ตั้งไว้ก่อนนะตั้งไว้ก่อนนะครับ
อุ้ยกว่าสามกว่า
ตั้งไว้ที่ อ่าตัวนี้ สามจุดสอง นะครับ อ่าไซส์หกโลตัวแรกขึ้นมาแล้วครับตั้งไว้ที่ สามจุดสอง นะครับ สามจุดสอง นะฮะ ไซส์สวยด้วยฮะ
น้องเอาไปชั่งได้ตังค์นะเว้ย
เอาครับมาชั่งเลยมาชั่งกันร่วมสนุกกันครับ โอ้โหไซส์สวยด้วยไซส์นี้ มาลุ้นกันนะครับ
สองโล
เฮ้ยเกิน
สี่โลหก
สี่โลหกนะครับตอนนี้เอาปลาไซส์นะครับอยู่ที่สี่โลหกนะครับตอมอ่า ได้เลยนะครับ อ่าสี่โลหกนะครับผม ถ้าไม่มีใครขึ้นทับตอนเที่ยงนะครับผม รับไปเลยนะครับรางวัลหนึ่งร้อยบาทนะ เมื่อกี้สี่โลหกอยู่ฮะ โอ้โหตัวนี้เอาตัวนี้ขึ้นแล้วนะครับขึ้นสองตัวนะฮะ ดูครับจะทับสี่โลหกไหม ดูแล้ว โอ้ยสี่จุดศูนย์ห้าครับสี่โลเป๊ะ โอ้โหเสียดายฮะเสียดายอ้าวตัวนี้ช่างไหมครับตัวนี้ช่างไหม อ่าลุ้นนะฮะลุ้นนะฮะ
รู้สึกว่าเขินๆยังไงไม่รู้
โอ้ย
สองโลเก้า
สองโลเก้านะ
ทำไมไม่เล่นปลาเล็ก
เอาครับตัวนี้ได้ช่างนะ ได้ลุ้นแล้วครับตัวนี้ได้ลุ้น เอาละครับตัวนี้เฮ้ยตัวนี้น่าสนใจเฮ้ยเฮ้ย ห้าจุดสี่ห้าครับ เอาเว้ยขึ้นมาเบียดแล้วนะครับตอนนี้ปลาไซส์หกนะครับ ห้าจุดสี่ห้า นะครับ
ขึ้นมาเวลานี้ก็เอาตังค์ไปเลย
สามนาทีสุดท้ายฮะสามนาทีสุดท้าย ยังไงฮะตึงเลยนะ
โอ้ให้ปักอัดดิ
ตึงเลยครับ
ปักไม่อยากอัดอ่ะ
เอาครับ เอาฮะโอ้ยปิดอัดเลยนะปิดอัดเลย
บอสไปเก็บพนุกันเร็ว ร้อยเก็บ
เอาแล้วครับ นาทีสุดท้ายฮะ นาทีสุดท้าย
ตัวเบลเลอร์เลยน่ะ
โอ้ยน่าจะตัวใหญ่ด้วยนะเนี่ย สู้สุดใจครับชาชัย โอ้โหตัวนี้โอ้โห โอ้โห เรามาดูหน่อยนะฮะตัวนี้ขึ้นไม่ทันนะเมื่อกี้ขึ้นไม่ทันนะฮะแล้วก็ไซส์น่าจะ เกินด้วยนะฮะดูนะฮะดู ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดจุดสอง
ยี่สิบเอ็ดจุดสองห้านะฮะจุดสองศูนย์นะครับโอ้โหไซส์สวยนะฮะปลาใหญ่ สุดยอดฮะอ่ะเรามายินดีกับผู้ชนะกันก่อนดีกว่าครับอ้าวมา
พร้อมแล้วครับ
พร้อม คิว อาร์โค้ดพร้อมเลยเอาไปครับแจกครับแจกครับ อ้าวเรียบร้อยครับผมมารับครับ ปลาใหญ่นะครับปลาใหญ่ชั่งถึงใบสามนะปลาใหญ่ถึงใบสามนะครับเอาเริ่มเลยนะอ่าเริ่มครับอ้าวปลาใหญ่ตัวแรกของเรามาแล้วครับปลาใหญ่ในชั่วโมงที่สองนะครับตัวแรกของเราอยู่ที่
สี่กิโลเป๊ะ
สี่ สี่กิโลนะครับเอาปลาใหญ่ตัวแรกสี่กิโลนะครับ
ใหญ่มาก
ปลาใหญ่มากอยู่ที่สี่กิโลนะฮะปลาใหญ่ของเรามาอีกหนึ่งตัวแล้วนะฮะ โอ้โหตัวนี้ ฮึบ เฮ้ย อ้าวห้าจุดห้าครับ
ห้าห้าจุดห้า
อ่าห้าจุดห้าห้าห้านะฮะโอ้โห อ่า ปลาใหญ่ของเราตอนนี้ห้าจุดห้าห้านะครับ มีเสียงแล้วครับคนนี้มีเสียงแล้วเรามีเสียงโอ้โห หมุนซะ โอ้โหก่อแทบไม่ทันนะ ฮึบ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  ฮึบ ฮึบเอ้ยโอ้โห โอ้โหยังไงดีครับเนี่ย
ปล่อยครับตัวนี้
ปล่อย <laughs> ตัวนี้ยังไงฮะ ตอนนี้ เฮ้ยโอ้โห โอ้โห เกี่ยวใต้มานะโอ้โหแล้วไซส์ใหญ่ด้วย โอ้โห โอ้โหเสียดายนะฮะอ้าวถือว่าฟาวไว้นะฮะตัวนี้โอ้โห
เสียดายไม่น่ารีบเดินมาเลยอ่ะ
โอ้โห โอ้โหเสียดายเสียดายนอกปากไปนิดเดียวนะฮะ อ่าหมดเวลานะครับไปใหญ่ในรอบที่สองนะครับโอ้ยินดีกับผู้ชนะด้วยนะครับ
ห้าโลห้าโลครึ่ง
ห้าโลครึ่งนะอ่ะโอเคเอามาสแกนครับสแกนครับสแกนโอเคสแกนเรียบร้อยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
โอเคพร้อมนะครับ สาม สองหนึ่งไปครับ ไปแล้วนะครับ โอ้โห นี่นะสองแสนติดอีกสองตัวนะครับเอาละฮะอันนี้ได้ลุ้นแล้ว นะครับสองคันนะคันนี้ เอาละครับ ดูกันอ่ะตัวนี้จะขึ้นแล้วตัวนี้เอาฮะ มีลุ้นไหมตัวนี้ โอ้โอ้โห น่าจะเกินนะฮะตัวนี้ วาบไป หย่อนครับหย่อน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  โอเค
อันนี้ปลดเลยไหมครับ
นะครับ ตัวนี้น่าจะต้องปลดเลยเนาะ ตัวนี้น่าจะใหญ่ไปนิดนึง เรายังเหลือลุ้นอีกหนึ่งคันนะตามไปดูกัน ตัวนี้สวยครับค่อยๆใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นเอาละมีลุ้นเลยตัวนี้เอาครับได้ชั่งอีกแล้วตัวนี้เรามาดูน้ำหนักตัวนี้กันเฮ้ยเฮ้ยห้าจุดเจ็ดห้านะครับ เฮ้ยห้าเจ็ดห้าไอ้ ไอ้มิกวางเลย โอ้ย อ่าครับตอนนี้ ไซส์หกนะครับนำอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดห้า นะฮะอ่าโดย น้องๆสองแสบนะครับผมโอ้โห เวลายังเหลือนะฮะเวลายังเหลือ เอาครับฝั่งนี้ก็กินนะครับ จ่าชัยก็กินนะตอนนี้เอาเรามาดูกันนะครับว่า ใครจะมีไซส์นะครับโอ้ยฝั่งนี้ไซส์สวยด้วยฝั่งนี้ไซส์สวยด้วย เอาแล้วได้ชั่งครับตัวนี้ได้ชั่งนะ
เข้าปากด้วย
ไซส์เข้าปากได้ชั่งนะครับ
เข้าปาก
เลยไงครับ
เท่าไรครับไอ้
ไปไงครับโอ้โห
อันหนึ่ง
ทะลุนะฮะไป
เก้า
เก้าจุดห้าศูนย์ นะครับเอาครับจ่าชัยไม่ยอมเอามาขึ้นหน้ากระชังเลยเอาฮะโอ้ยดูเดือดดูเดือดฮะ โอ้โห ฮะ อืม จ่าชัยเอาปลาดุกขึ้นมาแล้ว
ปลาดุกครับ
โอ้โห นะครับกดเอาลอยขึ้นมาแล้ว วิ่งอ่าโอเคเข้าแล้วนะครับผมโอ้โหตัวนี้ ฮึบ โอ้โหตัวนี้อยู่ที่ สิบแปด สิบแปดจุด สิบแปดจุดแปดเก้านะครับ สิบแปดจุดแปดห้านะอ่าโอเคครับผมโอ้โห อ่าฮะมาแล้วนะครับยกมาแล้วหนึ่งตัวนะตัวนี้ เกินไหมเนี่ยจะเกินไหมเนี่ยทะลุไหม โอ้โหว่าน่าจะทะลุนะ ตัวนี้ โอ้โห สิบสองจุดหกนะ อ่าโอเคปล่อยน้องนะครับ ฝั่งนู้นก็ขึ้นแล้วนะ แหมมันแต่ดูไกลๆเหมือนจะเฮ้ยไงเฮ้ยโอ้ยโอ้ยได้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 ช่างนะตัวนี้ได้ช่างงาน อ้าวมาฮะมาฮะลุ้นฮะ อ้าวตัวนี้ตัวนี้ก็มีลุ้นนะครับตัวนี้ก็มีลุ้นนะ มีลุ้นเหมือนกันครับตัวนี้ ที่ ที่ โอ้ย สี่จุดแปดห้า สี่จุดเก้า นะครับไม่ทันนะยังไม่ทันนะฮะหาใหม่ครับยังมีเวลาอยู่ครับยังมีเวลา อ่าครับทางนี้เจอกันใหญ่นะครับสองคันนะ สองคันนะครับดูไซส์เฮ้ยเอ้าโอ้โห หลุด โอ้โหน่าเสียดายครับน่าเสียดาย น่าเสียดายครับตัวนี้เอามาเลยมาเลย เฮ้ยโอ้โหไซส์ น่าจะใกล้เคียงอยู่นะได้ช่างอยู่นะได้ช่าง โอ้ไม่น่าถึงไม่น่าไม่น่า อ่าโอเคตามหาใหม่ครับตามหาใหม่ อ่างนั่งใส่ได้ช่างด้วยนะใส่ได้ช่างด้วยครับอ่าครับมาเลยขึ้นเลยครับอ่าครับปลาไซส์หกโลมาอีกแล้วนะช่างนะครับรอช่างนะครับของ สองแสบนะครับ
เต็มปาก
เข้าปากเต็มปากเลยระวังนะครับ ตัวนี้ขึ้นมาที่ โอ้โห หกโลสองนะครับหลุดไปนิดนึงนะฮะโอ้โหกินน้ำเยอะไปหน่อย อ้าวหกโลสองนะครับหลุดนะฮะหลุดนะหลุดนะตอนนี้เรามีของรางวัลเพิ่มเติมนะครับผมนี่เป็นเป็นผ้าบัฟนะครับแล้วก็สติกเกอร์จาก เอ่อสองแสบตกปลานะเมื่อกี้น้องเอามาให้นะน่ารักมากเลยช่วยกันเล่นกิจกรรมนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปแจกนะครับใครที่ตกปลาไซส์หกโลขึ้นมาได้นะเราก็จะแจกไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณน้องด้วยนะครับแล้วก็ฝากไปติดตามน้องด้วยนะสองแสบตกปลานะครับในทุกช่องทางของน้องเลยนะครับผมไป เฮ้ยได้ได้ได้ช่างนะครับตัวนี้นะฮะโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยลองดูก่อนเขย่าหน่อยเขย่าหน่อยเออเขย่า
กูเวียนหัว
อืม
ชนะก่อน
อ่าไม่แน่นะเพราะปลาปลามันผอมนะ พอแล้วพอแล้ว อ้าวขึ้นช่างครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้แปด อ่าใส่แปดนะครับตัวนี้หลุดไปนะฮะหลุดไปนะ ตัวนี้นะ
เอาแค่หกพอ
มีลุ้นนะครับมีลุ้นนะมีลุ้นนะฮะ
หกพอ ห้าพอ
เฮ้ยโอ้ โอ้
เฮ้ยสามสี่ห้าวะน่ะ
สามสี่ศูนย์ สามสี่ศูนย์นะเมื่อกี้นะ อ่านะครับตอนนี้ เวลาห้าโมงนะครับอ้าหมดเวลานะครับหมดเวลานะปลาใหญ่ปลาไซส์นะครับหมดเวลานะครับห้าโมงแล้วนะครับ อ่ารับรางวัลนะครับผมปลาไซส์หกโล ขึ้นที่ ห้าจุดเจ็ดห้า นะ อ่ารับรางวัลครับผม เอารางวัลของตัวเองด้วยเปล่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาให้แจกนะ
เอาไว้แจกครับ
ยังไม่รู้ใช่ไหมรางวัลคืออะไร
ไม่ไม่รู้ครับ
นะเปิด คิว อาร์โค้ดครับผม เรียบร้อยครับผมหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่าสองแสนได้ไปนะครับโอเคครับวันนี้ก็เป็นวันครบรอบสามปีของบ่อ
ครับผม ขอบคุณมากครับผม
Bung Burapha Fishing Park นะครับพวกเราทุกคนก็สนุกสนานกันมากเลยขอบคุณบอสมากนะครับผมที่เปิดโอกาสให้พวกเราได้มาตกปลาฟรีกันแบบวันนี้นะครับอ่ะแล้วพวกเราทุกคนนะครับอยากจะบอกบอสว่า
สุขสันต์วันเกิดครับ
ครับ บ๊ายบายครับ
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.